วันนี้ผมก็จะมารีวิวไททันกล้องจุลทรรศน์แม่นะ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน วันนี้จะมารีวิวไททันอะไรวะ กล้องจุลทรรศน์ อัปเกรดนะจ๊ะ วันหนึ่งผมเลิกพูด เออเดี๋ยวนี้เสียงไม่มีละ หายหมดละ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้า skill นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง skill แรกการเหยียบ skill สอง cannon เงี้ยครับเป็นไง แล้วก็ วันนี้นี่นี่นี่
มันสิบินเลย
แล้วก็ skill ถัดไป
เจ้าบ่ได้ลงรถมาติด
ค้อน
ผมเจ้าเป็นคนไทย
แรงโน้มถ่วง อืม ก็ เดี๋ยวผมทบทวนดูนะครับ skill แรกเหยียบ แค่นั้นแหละเหยียบ ไม่มีอะไรมากหรอก skill ที่สองปืนใหญ่ หรือที่ผมเรียกว่า cannon การยิงลูกระเบิดตีฟ้ามาแล้วก็ระเบิดตุ้ม แล้วก็ skill ที่สามคอ หรือเรียกว่าไฟหลักรถนะครับเอ้ยไม่ใช่ไฟหลักรถดิไฟหลัก อืม ก็ ต้องเสริมการตกมา เออแล้วก็ skill ต่อไปค้อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดู มันมันไม่เชิงว่าเป็นค้อนนะทุกคนแต่มัน มันเป็นดาบมากกว่าดาบคาตานะ แล้วมีดคัตเตอร์วะ skill ต่อไปแรงโน้มถ่วง มันจะดูดทุกตัวเข้ามาแล้วก็ระเบิด ตูม ตายหมากันหมด แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อวะ คลิปนี้มันสั้นแปลกๆมีแค่นั้นครับทุกคน กับ ราตรีสวัสดิ์